สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับรายการ Auto Update ฮะวันนี้เรามีรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จาก Toyota มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วครับผม
อย่างที่หลายคนรอคอยครับ วันนี้เขาเรียกว่าความเป็นจริงมาถึงแล้ว
ครับ ถูกต้องฮะ
นาทีนี้ครับ นี่เลยฮะข้างๆเรา New Yaris Ativ
เอช อี วีนะครับผม
hev ครับผมโอ้โห คุณกำลังรอรถรุ่นนี้อยู่หรือเปล่าครับผม
ครับผม แน่นอนฮะเข้ามาด้วยกันทั้งหมด หก รุ่นย่อยนะครับ มีรุ่นย่อยพิเศษที่เป็น เอช อี วี ขึ้นมานะครับ สอง รุ่นนะครับ นั่นก็คือตัว Premium และตัว จี อาร์ Sport ครับ
เออครั้งนี้นะ
อ่า
ถ้าคุณเป็นชายโสดนะ หรือว่าผู้หญิงนะครับที่กำลังมองหารถขับคนเดียวอะ่ะเอาอย่างนี้ละกันนะ
ครับ ครับ
แบบวัยรุ่นหน่อยนะ
อืม
ก็น่าจะเลือกในรุ่นของพรีเมียมถูกไหมพี่อาร์ตแต่ว่าคุณเป็นสายซิ่ง
ครับผม โอ้โห
ก็ต้องไปนี่เลย
นี่เลย
จี อาร์ Sport เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นฮะ
ครับผม
ความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้กับเครื่องยนต์ไฮบริดที่เขาคุยว่าวิ่งได้ไกลถึง ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร
โอ้โห
โอ้โห นี่คืออัตราสิ้นเปลืองนะครับพี่อาร์ตวันนี้เราจะพาไปดูกันทุกจุดเลย
ครับผม ครับ
ว่าทั้งสองรุ่นแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่รุ่นพรีเมียมนะครับของ
ครับ
เอช อี วี ในตัว Yaris Ativ นะครับผม
ไปครับ เรามาดูที่รุ่นเริ่มต้นของตัว เอช อี วี กันครับ นั่นก็คือรุ่นพรีเมียมนะครับผมนี่เลยคันนี้เลยฮะ
แถมแถม
อ่า
หน้าตาแบบนี้มันต่างจากเดิมยังไงอะพี่อาร์ต สมมติถ้ามันมาเป็นไฮบริดกับรุ่นสันดาปเราดูออกไหม
สังเกตนะ แต่สังเกตยากหน่อย
อืม ครับผม
นี่ฮะ สีของกระจังหน้า อ่า
อ๋อ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็เรียกกระจังเหมือนกันใช่ไหม
จะไม่เหมือนกัน ใช่ใช่ตรงนี้ชิ้นบนเนี่ยชิ้นล่างนะครับผมตรงนี้ก็เป็นสีเงานะครับ
มีบน กับล่างนะครับผม
สีดำเมทัลลิกนะครับ อันนี้เป็นสีเทา เงาเงา
แต่ว่าลายตรงนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบลายที่เป็นเส้นขนาดอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ใช
ถ้าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่
่
จี อาร์ ที่เราจะไปดูมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งด้วย
จีอาร์ ใช่ถูกต้องครับ
นะครับ ตรงนี้มีความต่างกันเนาะ
อ่า
อืม
และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะ คือเจ้า Yaris Ativ นะ เอช อี วี นะครับผมนะ ก็อย่างที่บอกไปกระจังหน้าเนาะ
ครับผม
มันจะมี ทูโทนอยู่นะครับ มีด้านบนจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ
ใช่
ด้านล่างจะเป็นสีเทานะครับผมก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม
ในด้านหน้าก็ยังมีชุดไฟเหมือนเดิมนะทุกคน
อืม ใช่
ก็คือชุดไฟทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นชุดของ แอล อี ดี นะครับ ชุดเดิมมี sequential light ที่มันจะเป็นไฟแบบเหมือนหยดน้ำตอนเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับผม
อ่า อ๋อใช่
แล้วก็จะเห็นเท่าที่เห็นเนี่ยมีเซ็นเซอร์เหมือนเดิม
ครับ
คือด้านหน้าสองจุดด้านหลังสี่จุด
ครับผม
ให้มาด้วยเถิบมาฮะ
อ่า
ด้านข้างเนี่ย
ด้านข้างกันนี้ครับ ได้ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับผมอ่า
ครับผม
ตอนนี้นะครับ ก็จะใส่ยางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้ ห้า หกสิบ สิบหก ครับผม
ก็รถอีโคคาร์สมัยนี้นะฮะทุกคนเมื่อก่อนมันอาจจะเป็นแม็กสิบสี่
อ่า ครับ
สิบห้าเดี๋ยวนี้เข้ามา
ใช่
สิบหก นิ้วแล้ว
ใช่ผม
รุ่นเริ่มต้นของตัว Hybrid เอช อี วี เป็น
ครับผม
สิบหก นิ้ว
และจุดนี้ฮะทำให้การอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยแตกต่างกันนะครับผมนั่นก็คือคันนี้นะครับ
ครับผม
อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับผม
ครับผมส่วนหนึ่งก็เป็นผลเพราะอย่าง
เพราะยางส่วนหนึ่งนะครับผม
อย่างที่บอกนะถัดมานะฮะ เราก็จะเห็นว่าสีในส่วนของรุ่นพรีเมียมเนี่ยเขาจะมีให้เลือกถึง
น่า ครับ
ห้า เฉด
ครับผม
นะฮะ สีพื้นฐานแน่นอนฮะ มีแดงขาวดำ
ขาวดำ
แล้วก็จะมีเพิ่มอีก สองสีเทาเนาะ
เทาอืม
แล้วก็จะมีออกน้ำเงินน้ำเงินอีกอันหนึ่ง
ครับ
ครับ สีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับมิติรถเหมือนเดิมนะ
ครับ ครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับผม
ใช่นะครับในรุ่นของพรีเมียมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมด
ครับ
มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ
อ่ามีอยู่แล้ว
มีกล้องรอบคันเนาะ ในส่วนของหลังคา
เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอ่าอ่า
นี่แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็คิ้วขอบเป็นไงฮะ
สีดำ ดำเงา
เอ้ยอันนี้เป็นดำเงา
ดำเงา
มันก็จะดูให้ความรู้สึกแบบหรูหรา
หรูหราไง เออ
นิดนึง character ก็คือพรีเมียม
ถูกต้อง
หรูหราก็ต้องเป็นแบบนี้มือเปิดนะครับ
ครับผม
ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ
ครับ
นะครับ ผมมีกุญแจไขได้เหมือนเดิมนะตรงนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกคน
ครับผม อ่า
กาวเกียร์และมิติรถเหมือนเดิม shark fin
จากฟินมีมาให้เหมือนเดิมนะครับผมก็ดิสเบรกสี่ล้อนะครับก็มีมาให้เหมือนเดิม
มีให้เหมือนเดิมครับผม อืม
นะฮะ ด้านท้าย
ในส่วนของด้านท้าย
ครับ
ตัวนี้ก็จะมาเป็นแบบเรียบๆแบบนี้เลยคือทรงนี้เราคุ้นตาอยู่แล้วถูกป่ะแต่จะมีโลโก้
อ่า ใช่แต่เพิ่มขึ้นมาตรงนี้อ่า
อ่า เอช อี วี นะคือเขาบอกว่าฉันคือไฮบริดนั่นแหละ
ครับผม อ่า
นะครับผม
ด้านท้ายก็เป็นสีเทานะ ตรงนี้ตรงข้ามเป็นสีเทานะครับผม
อืม
แล้วตรงนี้ก็ Yaris ATIV เหมือนเดิมนะครับเซ็นเซอร์
นั่นก็คือ
สี่ จุดนะครับอ่า
อ่ากล้องมีให้นะฮะ มองหลัง
diffuser ด้านล่างมีมาให้นะครับ อันนี้สวยดีเหมือนกันเนาะนะฮะ
ใช่ ก็จะมาเรียบๆแบบนี้แหละใช่
ครับผมเรียบๆ
ผมอยากได้ชุดแต่ง เขามีให้ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูตอนท้าย
ใช่
ใช่ครับผม
อ่ะ
นี่ก็คือภาพรวมภายนอก
รอบคัน อืม
ของรุ่นเริ่มต้นเอชอี
ครับผม
วี แล้วกัน
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันไปครับ
ครับผม
เราเข้ามาอยู่กันที่ภายในของรุ่นพรีเมียมนะครับ เอช อี วี นะครับ Yaris ATIV คันนี้นะครับผมแน่นอนฮะ ภายในเนี่ยจะแตกต่างจากตัว จี อาร์ ภายในเป็นสี two-tone นะครับ เป็นสีเทาๆนะเพื่อนๆครับ เป็นหนัง พี ยู เหมือนกัน ตรงกลางเป็น พี ยู ที่เจาะรูนะครับ เจาะรูเป็นระบายอากาศนะครับผมนะ สีข้างในดูเป็นโทนสว่างนะครับผม หน้าจอตรงกลางนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto มีมาให้หมดนะครับผมและที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือนี่ Wireless Charge มีมาให้นะครับมีมาให้แล้วนะครับในรุ่น เอช อี วี นะครับผมหน้าจอตัวนี้นะในรุ่นของ ไอซ์ นะครับผมจะมีขนาดที่เล็กกว่ามี แปด นิ้วนะครับผมนะก็เก้านิ้วนะฮะคันนี้เป็น สิบ นิ้วแล้วนะเนี่ยใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็มี Wireless Charge มาให้ อันนี้คือสิ่งใหม่ที่เพิ่มเติมมาในรุ่น เอช อี วี นะครับผมนะพวงมาลัยตรงนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมกับรุ่น ไอซ์ นะครับแต่ในรุ่น จี อาร์ ก็จะมีความแตกต่างเดี๋ยวเราต้องไปดูกัน เกียร์เป็น ซี วี ที นะครับเหมือนเดิมนะครับมีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้เหมือนเดิมนะครับภายในนะครับก็จะเป็นในตัวของ Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสีเลยทีเดียวนะครับผมนี่ตัว Ambient Light มันอยู่ตรงบ้านมันนี้นะเปลี่ยนสีได้นะครับหกสิบสี่ เฉดสีนะครับผมนอกนั้นก็ปกตินะครับที่วงน้ำวางน้ำครับอยู่ด้านข้างของคันขับนี้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะฝั่งนี้ก็มีนี่นี่เห็นไหมดีนะตรงนี้นะยังมีให้เหมือนเดิมนะครับผม ในตัวของอ่า Toyota Safety Sense ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมพร้อมกล้องนะครับ กล้องหน้าก็มีมาให้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับแต่ belt นะครับยังปรับเลื่อนไม่ได้เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันครับว่าเป็นยังไงครับไปครับ
มาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างครับ ด้วยทรงแบบรถซีดานนะ ด้านหลังก็ยังมีพื้นที่นั่งได้พอสมควรทีเดียวแม้ก็จะเป็นรถ compact นะ สไตล์ของรถเริ่มต้นแต่ต้องบอกว่าพื้นที่ภายในเขาทำได้ดีมากๆครับ ก็คือพื้นที่เข่าตัวอะไรต่างๆ อย่างผมที่วางอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ชนนะพี่อาร์ตเขาเถิบเบาะมาเยอะทีเดียว ผมก็ยังมีที่ว่างแล้วก็เท้าเราเนี่ยก็ยังสอดเข้าไปได้นะ แถมหลังเบาะเนี่ยก็ยังมีที่ใส่ของด้วยฮะในส่วนของแอร์หลังแบบแยกมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของหลายๆคนถามถึงเรื่องของพอร์ต ยู เอส บี ล่ะ ด้านหลังเนี่ยเขาเป็น ยู เอส บี เอ ให้ สอง จุดนะครับ ด้านหน้าก็มี สอง อันนะ เป็น Type A กับ Type C ให้ด้วยเช่นกันครับ มาดูในส่วนของ Headroom ครับ ก็ยังพอมีระยะเหลืออยู่ประมาณ สอง นิ้วนะ ถ้าผมเอาหลังพิงแบบนี้ก็เหลือไม่ได้เยอะมากครับ ด้วยความที่ตัวเราเนี่ยนั่งมาค่อนข้างด้านหลังเยอะเหมือนกันพอสมควรครับ ที่ชอบอีกจุดหนึ่งก็คือที่วางแก้วน้ำค่อนข้างสะดวกครับ ใส่ด้านข้างตรงนี้เลยใหญ่ๆแบบนี้ใส่ได้สบายๆนะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าตรงนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะเรื่องของหัวหมอนอะไรต่างๆ ตรงนี้ยังปรับไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นแบบ fix เลยครับ ตัวที่ปรับได้คือตรงกลางตำแหน่งเดียวนะฮะยังไม่มีเรื่องของพนักวางแขนให้นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เอ๊ะหลายๆคนถามว่าตรงนี้มันคืออะไรนะครับเขามีช่อง ตรงนี้เขาเฉือนบอกไปตรงนี้เห็นไหมมันเป็นช่องระบายอากาศในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแต่เออหลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ ส่วนพื้นห้องโดยสารอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังมีเรื่องของโครงสร้างที่มันเป็นอุโมงค์ตรงนี้เรื่องของความปลอดภัยของตัวเชสซีรถตรงนี้ด้วยนะครับ โดยรวมข้างหลังเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะทุกคน แต่ส่วนที่น่าสนใจก็คือระบบไฮบริดเป็นยังไงเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังครับผม เมื่อกี้กำลังจะพาไปดูในส่วนของขุมพลังเกือบลืมตรงนี้ไปครับมาดูพื้นที่ด้านหลังนิดนึงสำหรับคนที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะ
ครับ อะไรฮะ อ๋อ
ก็ต้องบอกว่าเป็นรถ compact แต่ว่า
sizing เขาเท่าเดิมแหละอืม
พื้นที่เก็บของเขาให้เยอะ
โอ้ยลึกปึ๊ดเลย
เยอะจริงๆใหญ่ด้วยนะฮะเรียกว่าจุใจเลยสมมติคุณเดินทางสี่คนเนี่ยสัมภาระเนี่ยขนไม่ได้เต็มๆเลยทีเดียวครับผม
ลึกมากเลยนะ
ใช่ครับในเวอร์ชันนี้ก็ตรงนี้เปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นช่องใส่เรื่องของชุดปะยางอะไรต่างๆนะ
ครับ
ไม่มียางอะไหล่ให้นะครับคนอ่าเนี่ยเปิดออกมาอย่างนี้เลยนี่แผ่นแผ่น
ครับนี่ เนี่ยเป็นแผ่นอย่างเงี้ยนะอืม
แน่ขอสำรวจดูนิดนึงอ่าก็จะเป็นชุดปะฉุกเฉินนะครับ
ครับ
แล้วก็มีช่องใครอยากใส่อะไรซ่อนไว้ตรงนี้ก็พอใส่ได้อยู่
ครับ นะแล้วก็มีตรงนี้
นะ อ่า ตรงนี้เป็นแบตนะฮะ
แบตเตอรี่อยู่ด้านหลัง
อยู่ด้านหลังนะทุกคน
ปั๊บปั๊บปั๊บอ่า
อ่ะปิดได้ดูนะครับ นี่เห็นไหมกล้องอะไรอยู่ตรงนี้เห็นไหมเอ๊ะเวลาเราเปิดนี่ก็ตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม
มาอยู่ที่หัวใจหลักของเจ้าตัว เอช อี วี นั่นก็คือระบบขับเคลื่อนนั่นคือเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ ที่ยกมาจาก
ใช่ครับผม
Yaris นะ Yaris Cross นะ
อ่าถ้าเรียกว่ามันเป็นการว่า
ครับผม
เปลี่ยนขนาดไซส์ละกัน
อ่า
ถ้าเรา recap ไปถึงตัวเดิมนะสมัยที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปของ
อ่า
ATIV จำได้ไหม
ครับ
ที่เป็น Yaris เขาจะมีเครื่องขนาด
อืม
พันสองร้อยนะฮะเครื่องยนต์เบนซินนะครับในรุ่นใหม่เนี่ยอย่างที่พี่อาร์ตบอกถูกต้องเลยคือยกเครื่องของ
ครับ อืม
Yaris Cross
ครับผม
พอมาใส่เครื่องตัวนี้ก็ยังเป็น สอง เอ็น อาร์ นะครับวี
ครับ
อี เอ็กซ์ ถูกไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ยังมีเป็นระบบไฮบริดที่เขาเรียกว่าเขาชอบใช้คำว่า
อืม
full hybrid อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับระยะเคลมส่วนใหญ่เมื่อก่อนเราอาจจะมองกันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรแต่พอมาอยู่ในเวอร์ชันตัวเล็กๆแบบนี้นะครับเรื่องของค่า
ใช่ โอ้โหแต่นี้โอ้โหเยอะเลยนะอืม
อัตราสิ้นเปลืองอะไรต่างๆก็ทำได้มากขึ้น
ครับ
ตอนนี้ก็กลายเป็น ยี่สิบเก้าจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าในส่วนของเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ตัวนี้มาพร้อมกับระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะ
ครับ
ถ้าแยกกำลังนะในส่วนของเครื่องยนต์เองเนี่ยเขากำลังอยู่ที่
อืม
เก้าสิบเอ็ด แรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
อืม
นิวตันเมตร ถูกไหมฮะ แต่ว่าในส่วนของมอเตอร์เนี่ยก็อยู่ที่แปดสิบ
อ่า อืม
แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร แต่ว่าเขามีการคิดถูกไหม
ใช่เขามี combine พอ combine ออกมามันอยู่ที่ร้อยร้อยสิบเอ็ดแรงม้าครับประมาณนี้ฮะอืมใช่
พอคิดตัวเลขรวมๆนะฮะโตโยต้าก็จะชู ร้อยสิบเอ็ด มันมีวิธีคิดอยู่ไม่ได้เอามารวมกันอย่างที่เราเข้าใจนะ แต่ว่าในส่วนของถังน้ำมันเองก็ครับ
อืม
ในตัวเริ่มต้นที่เป็นเครื่องสันดาปจำได้ไหมตัวนั้นถังใหญ่ถูกไหม
ครับ อืม
สี่สิบ ลิตรแต่ว่าตัวนี้มันประหยัด
ใช่ อืม
ไซส์ถังน้ำมันก็มีอะไรเข้ามาเหลือแค่
ครับ
สามสิบหก ลิตรนะทุกคน
เครื่องยนต์ตัวนี้ยกมาจาก Yaris Cross ก็จริงนะฮะแต่มีการปรับจูนให้เข้ากับตัวของ
ครับผม อืม
Yaris Ativ คันนี้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับผม และก็ในเรื่องของตัวเกียร์ตัวอะไรที่ใส่เข้าไปนะครับ มีการปรับจูนใหม่ทั้งหมดนะครับรวมถึงระบบช่วงล่างด้วยที่มีการปรับจูนใหม่นะฮะ
ใช่
นี่ดูเครื่องอันนี้ดิ เพื่อนๆเปิดมานะ อาจจะสงสัยแล้วว่าอะไรวะเนี่ยดูอยู่ตรงนี้ อันนี้อันนี้คืออะไรอาจารย์ถามมาแล้วเนี่ย
มันเป็นเรื่องช่วยเรื่องของแรงดันน้ำมันเบรกนะ
ครับผมอ่าถูกต้องฮะ
ตัวนี้ช่วย นะครับ แต่ว่าถ้าเราจำหน้าเรื่องของ layout เครื่องเดิมเนี่ยมันจะมีฝาพลาสติก
อ่าเขาจะมีฝาปิดนะเอออันนี้ไม่มีฝานะเออ
เรียบร้อยนะ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีมันคือคนละบล็อกกันที่สำคัญตัวนี้เป็นแบบ
ใช่
Double Overhead Camshaft
ใช่
แคมคู่แล้วกันใช้คำนี้ได้ไหมแล้วก็จะมีเรื่องของ
อืม
วี วี ที ไอ ให้ด้วยก็คือเรียกว่า
ใช่
โอ้โห ออปชั่นมาเต็มฮะ
สังเกตได้ว่าไอ้ตัวตัวไอซ์นะตัวเครื่องยนต์สันดาปนะของของ
ครับผม
Yaris Ativ นะตรงนี้จะจะเล็กมากนะเพราะเครื่องเขาเล็กอันนี้แน่นนะแน่นห้องเครื่องเลยนะเต็มเต็มเลยนะตรงนี้นะฮะ
อืม ใช่ ที่สำคัญก็เหมือนเดิมเลย
เออ
อันนี้ก็หลายๆคนก็อาจจะชอบก็ยังรองรับในส่วนของแก๊สโซฮอล์
ครับ ใช่
อียี่สิบ
ใช่
ด้วยครับผม
ใช่ผม ระบบช่วงล่างนะครับด้านด้านหน้าเป็น
อืม
MacPherson strut นะฮะด้านหลังเป็น torsion beam นะครับที่มีการปรับจูนใหม่นะครับให้เข้ากับตัวบุคลิกและตัวน้ำหนักของเจ้า Yaris Ativ เอช
ใช่ ครับ อืม
อี วี คันนี้นะฮะอืม
ครับก็ต้องย้ำกันอีกทีว่า character
ครับผม
ทั้งรุ่น เอช อี วี Premium ฮะกับกับรุ่นต่อไปที่เราจะไปเจอเนี่ยในรุ่นของ
ครับผม
จี อาร์ เนี่ยก็จะมี character ไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ตัวนี้ก็จะคอนเซปต์ของเรื่องของความหรูหรา
ครับผม
นั่งสบายละกันนะคะ
อ่าใช่ถูก
อีกรุ่นหนึ่งก็จะมีความน่าสนใจ
ใช่
เรื่องของจัดทรงแบบสปอร์ต
ถูกต้องครับ
ขึ้นมาเล็กน้อยฮะอ่ะมาถึงอีกหนึ่งจุดหนึ่งที่ต้องบอกให้ฟังกันแล้วกันเรื่องของระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense
อ่า ครับ ขออภัย ครับผม
เวอร์ชันเดิมฮะของ Yaris Ativ ต้องบอกว่าเขาให้มา
อืม
full ให้มาเต็มก็คือป้องกันได้รอบคัน
ครับ
สามารถตรวจจับได้ครับเวอร์ชันใหม่เนี่ยมีการเพิ่มเติมด้วย
อืม ครับ ครับผม
นะครับของเดิมที่ดีๆอยู่แล้วมีอยู่เช่นกล้อง
มีให้ใช่
สามร้อยหกสิบ ถูกไหมกระจก Blind Spot
ครับ มีอยู่แล้ว
มีให้ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go
มีให้
รุ่นนี้มีให้แถมที่สำคัญมีในส่วนของ
ครับผม
Lane Keep นะครับ
ถูกต้อง
มีการช่วยนะครับให้อยู่ในเลนแล้วก็เตือนออกนอกเลนใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว
อยู่ในเลนใช่ เรียกได้ว่าจัดเต็มให้ทุกระบบนะที่มีนะครับ
ครับผมใช่
เอามาให้อยู่ในคันนี้เรียบร้อย
หลายๆคนเอาแล้วเรื่องของการเบรกฉุกเฉินมีให้ไหมยังมีอยู่นะ
นะครับ มีอยู่อ่าครับผมนะ
เบรกฉุกเฉินมีให้ฮะ ครับผม
โอ้สุดยอดมากสำหรับ Yaris Ativ เอช อี วี คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัว
ครับ
จี อาร์ กันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรมีอะไรแตกต่างกับตัวพรีเมียมบ้างครับ ไปครับ
ไปกัน
เรามาอยู่กันที่รุ่น จี อาร์ Sport นะฮะเราหลายคนนะก็ยังสงสัยนะครับว่าถ้า จี อาร์ Sport คืออะไรนะครับที่นะ
ใช่เอาอย่างนี้สำหรับแฟนๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นครอบครัวโตโยต้า
ครับ
เล่าให้ฟังนิดหนึ่งเรื่องของ จี อาร์ มันคือประมาณไหนครับพี่อาร์ต
จีอาร์ มันคือเหมือนมี inspiration มาจากรถแข่งอยู่ในสนามแข่งจริงๆนะฮะแล้วก็มีการปรับนะฮะให้ develop ให้เข้ากับท้องถนนมีเอาชุดแต่งเอาชุด part นะฮะที่เหมือนกับรถแข่ง
อืม
นะครับเอามาตกแต่งนะให้เพื่อนๆได้ feeling sport นะครับนะ
ก็เรียกว่ามันก็คือการจัดทรงให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นถูกไหมแล้วก็ในบางรุ่นมีการมีการปรับจูนด้วยเพื่อให้มันขับสนุกยิ่งขึ้น
ครับ ถูกต้องครับ โดย อืม ใช่ เขาไม่ได้เขาไม่ได้เพียงแต่มีการใส่ชุด body part ภายนอกเท่านั้นนะเขามีการปรับจูนนะครับช่วงล่างนะครับพวงมาลัยนะครับให้
ครับผม
firm ขึ้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าในชุดแต่งของ จี อาร์ Sport เนี่ยมีอะไรกันบ้างแตกต่างจากรุ่นพรีเมียมตรงไหนแน่นอนฮะจะเห็นได้ว่ากระจังหน้าด้านหน้ารถนี่ไม่เหมือนกับตัวพรีเมียมเลยอันนี้เป็นลายแบบรังผึ้งนะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ของ จี อาร์ อยู่ตรงนี้นะครับผมนะก็เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับตัวกระจังหน้านะครับมาพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับด้านหน้านี่ชิ้นนี้ใหญ่เต็มๆมาเลยเนี่ยนะครับครอบมานะครับ
ตรงนี้มันเป็นกันชนที่ดีไซน์ตรงนี้นะทุกคนมันจะไม่เหมือนรุ่นพรีเมียมนะ
ใช่ เฉพาะรุ่น ใช่ไม่เหมือน
นะครับคือในส่วนหน้าทั้งหมดนี่คือสไตล์ของ
นะครับ
จีอาร์
ถูกต้อง
มันจะมีความแตกต่างเยอะเพราะว่าเรื่องของ character มันจะไม่เหมือนกันจริงๆ
สปอร์ตมากใช่ อันนี้คือออกแนวสปอร์ตเลยเพื่อนครับนะมาไล่กันเข้ามาครับดูไฟหน้านะครับนี่ไฟหน้าโฉบเฉี่ยว
นะครับผม ไฟหน้าในส่วนของเหมือนกันนะยังเหมือนเดิมอยู่คือด้านหน้าด้านหลังเป็น
นะครับ ครับ
แอล อี ดีทั้งหมดนะครับจะเป็น
ใช่
sequential นะครับในส่วนของไฟเลี้ยวมีเปิดปิดให้ด้วย
ครับ ถูกต้องครับอ่ะ
นะครับใส่มาให้
จุดเด่นหลักๆอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือ ล้อแม็กนะครับผมล้อแม็กนะที่มีขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับยาง สองจุดห้า ห้าสิบ ป่ะฮะห้าสิบอ่า
ถูกต้องครับ แล้วก็เป็นลายแบบ two-tone
ล้อแม็กลายใหม่ใช
แบบนี้นะครับลายล้อแม็กจะมีความสปอร์ตมากขึ้น
่ ครับ
จากรุ่นที่เป็นพรีเมียมขนาดไซส์ สิบหก นิ้ว
ถูกต้องนะครับ
นะครับผม
อีกหนึ่งจุดครับนี่คือสปอยเลอร์ข้างนะครับมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันอย่างที่ผมบอกนะครับสปอยเลอร์ข้างก็มีมาให้ในชุดแต่งของตัว
อืม
จี อาร์ Sport เนี่ยจะทำในเรื่องของ Aerodynamic ด้วยนะครับผมทำให้รถนะ
เขาบอกว่ารวมทั้ง
ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้น
มันจะมีประมาณอย่างนี้พี่อาร์ตสเกิร์ตหน้าข้างหลังใช่ไหมแล้วมี
นะครับ อืม ใช่
ducktail ที่เป็นตูดเป็ดมันจะสร้างแรงกด
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
ทั้งด้านหน้าด้านหลังเขาบอกว่ามาถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ช่วยคุณเนี่ยควบคุมรถได้ง่ายขึ้นยึดเกาะได้ง่ายขึ้น
ยึดเกาะได้ดีขึ้นนะครับผม กระจกมองข้างสีดำแน่นอนฮะเป็นสปอร์ตแล้วนะครับ
สีดำเป็นแบบนี้นะเป็นแบบ metallic
ครับผมพร้อมไฟเลี้ยวในตัว
นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้อย่างที่บอกว่าเขาเป็นมีกล้องรอบคันมาให้อยู่แล้วนะครับผม
ครับผม ครับผม นะ หลังคาดำนะครับ มีสามสีนะเพื่อนสำหรับตัวรุ่น จี อาร์ Sport นะครับผมก็จะมีสีขาวสีแดงแล้วก็สีดำนะครับผมจะเป็นหลังคาดำใช่
ถูกต้องครับ ใช่ครับทั้งหมดนี้จะเป็น two-tone หลังคาดำหมดเลยแล้วก็จะได้ตรงนี้คิ้วอ่า
ถูกต้อง คิ้ว เป็นเป็นสีดำนะครับ
สีดำด้านนะ
ใช่เป็นสีดำด้านเข้ามาตรงนี้นะครับสวยดีนะสวยดีนะครับ
เป็น ดำด้านแบบนี้นะครับผม อ๋อเกือบลืมตรงนี้ไปพี่อาร์ต
ด้านหลัง ดักมีนี่ shark fin นะครับเป็นสีดำเหมือนกันนะครับผมดิสเบรกสี่ล้อปกตินะครับนะ
ครับผม แล้วก็มานี่
อืมสปอยเลอร์หลังนะครับผมนี่มาทั้งชุดเต็มๆแบบนี้เลยรับกับด้านหน้านะครับมี diffuser นะครับมาให้นะครับนะแล้วก็มี ducktail ตูดเป็ดอยู่ด้านบนไว้กด
มันก็สำหรับใครที่ชอบแบบชุดแต่งเรียบๆแบบผมว่าชอบตูดเป็ดอย่างเงี้ยนะกำลังดีนะแบบไม่ได้ใหญ่ไป
นะครับผม อืมอันนี้สวยดี นะสวยดี ครับผม
พอดีกับตัวรถเลยสวยสวยมีดีไซน์ด้วยลูกเล่นนิดนึงนะครับผม
ใช่ ใช่ และหนึ่งจุดที่สำคัญนั่นก็คือระบบช่วงล่างนะที่ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆฮะก็ด้านหน้าเป็น MacPherson strut นะครับด้านหลังเป็น torsion beam นะครับมีการปรับจูนที่เหนือกว่ารุ่นพรีเมียมขึ้นมานะครับ
ครับผม
ทำให้รถมีการยึดเกาะที่ดีขึ้นนะครับขับได้สนุกสนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองและรวมไปถึงอ่า
ผมเพิ่มเติมให้ไหม นะครับเมื่อกี้แอบไปถามมาแล้ว
ครับ
ว่าเขาปรับช่วงล่างยังไงอ่ะ
อ่า
มันมีความเป็น จี อาร์ พี่อาร์ตพูดถูกเลย
ครับ อืม
นะครับเขาปรับค่า K ของสปริง
ใช่ถูกต้อง
ให้มันแข็งขึ้นนอกจากนั้นในส่วนของแกนโช้คอัพเนี่ย
อืม ครับใหญ่ขึ้น
ก็มีการขยายให้มันใหญ่ขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเรื่องของความแข็งแกร่ง
อืม ครับ ถูกต้อง
แล้วก็เรื่องของการรองรับนะครับเรื่องของสมรรถนะที่คุณขับ
ครับ อืม
ขับแบบว่าเฮ้ยมีใช้ performance มากขึ้นนั่นเองฮะ
ครับ แน่นอนฮะแล้วถ้าเราขับเร็วแล้วช่วงล่างดีแล้วนะครับพวงมาลัย
ถูกต้องครับผม
ต้องมีการปรับจูนเหมือนกันนะครับพวงมาลัยเขามีการแปรผันอยู่แล้วนะครับแต่ในรุ่นของ
ใช่ อืม
จี อาร์ Sport เนี่ยก็มีการปรับให้มันตึงให้มัน
ก็ใช้ว่าคมมากขึ้นเอาอย่างนี้ทั้งหมดหกรุ่นเนี่ยเป็นรุ่นสันดาปสี่ใช่ไหม
คมๆมากยิ่งขึ้นอ่า ครับ
เอช วี สองถูกไหมพวงมาลัยมีสามแบบ
ครับ ครับ
นะครับ power ของสันดาป
อ่า
power ของตัวพรีเมียม
ครับ
ก็มีการปรับจูนใหม่ที่เป็นไฟฟ้าแบบหนึ่ง
ใช่ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหมดแล้วนะเพื่อนๆนะอืม
ใช่คือ character ของพวงมาลัยเขาบอกว่ามันจะไม่เหมือนกัน
ครับ ใช่
ในแต่ละรุ่นฮะครับผม
ครับผมเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวต้องไปลองขับนะเดี๋ยวจะมีให้ลองขับเร็วๆนี้เดี๋ยวต้องติดตามกันใน
ใช่
Bumper to Bumper นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับว่าคันนี้มีอะไรแตกต่างจากรุ่นพรีเมียมบ้างครับ เราเข้ามาอยู่ที่ภายในของตัว จี อาร์ Sport นะครับแน่นอนฮะมันแตกต่างจากตัวรุ่นพรีเมียมนะครับภายในนะฮะจะออกโทนสีดำทั้งหมดนะฮะโทนสีดำทั้งหมดรวมถึงตัวพวงมาลัยนะฮะจะมีสัญลักษณ์ของ จี อาร์ อยู่ตรงนี้นะฮะตรงพวงมาลัยตรงนี้ด้วยนะครับผมนะและที่สำคัญนะในรุ่นท็อปสุดอย่าง จี อาร์ Sport คันนี้นะฮะมันจะมาพร้อมกับ นี่ลำโพง Pioneer Premium นะครับมีมาให้นะครับตัวพรีเมียมไม่มีนะครับผมและแน่นอนเบาะนะครับเป็นหนัง พี ยู ผสมกับหนังกลับนะครับหนังเหมือนคล้ายๆ suede นะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงหัวหมอนมีสัญลักษณ์ของทาง จี อาร์ ติดมาให้นะครับนะและนี่คือทั้งหมดที่เป็นข้อแตกต่างของรุ่นพรีเมียมและรุ่น จี อาร์ Sport เดี๋ยวเราลงไปสรุปกันด้านล่างครับ อีกหนึ่งเรื่องฮะที่เป็นจุดแตกต่างสำหรับรุ่นพรีเมียมและรุ่น จี อาร์ Sport นั่นก็คืออัตราประหยัดน้ำมันนะครับอัตราการบริโภคน้ำมัน
ครับผม
ที่ตัวพรีเมียมเขาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า
จุดสี่กิโลเมตรต่อลิตรครับผมก็เรียกว่าโอ้โหพี่อาร์ต
ครับผม น่าและ
ยี่สิบเก้าจุดสี่เนี่ย
ประหยัดมากนะ
ถ้าบอกว่าที่ผ่านมาในรุ่นไฮบริดเนี่ยตัวเลขนี้สูงมากนะฮะ
อืม ใช่
เพราะว่าในอดีตที่เราเคยเห็นในรุ่นตั้งแต่อีโคคาร์มาแล้วที่เป็นมันก็เราก็จะเห็นคุ้นเคยกับตัวเลข
ครับ
ยี่สิบสามกิโลเมตรต่อลิตร
อืมใช่ อันนี้ยี่สิบเก้า
ณวันนี้ ยี่สิบเก้าแล้วครับผม
โอ้โหแต่ในรุ่นของ จี อาร์ Sport นั้นนะครับอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรครับเพื่อนๆฮะมันหายไปเพราะอะไรฮะมันหายไปผมคาดว่านะไม่ต้องคาดว่ามันใช่อยู่แล้วแหละเพราะล้อแม็กเนี่ยมันใหญ่ขึ้น
ถูกต้องครับจาก
นะครับหน้ายางกว้างขึ้นด้วยนะครับ
สิบหก เป็นสิบเจ็ดใช่
สองศูนย์ห้า
อืม
โอ้โหนะครับก็ทำให้ แลกกัน
ใช่มันมีผลถึงวงเลี้ยวด้วยนะ
แลกกันดีกว่า นะใช่ วงเลี้ยวกว้างขึ้นด้วยใช่
คือถ้าใน รุ่นรองที่เป็น เอช อี วี เนี่ยมันสี่จุดแปด
เออ
เมตรแต่พอมาเป็นรุ่น
ถูก
จี อาร์ เนี่ยวงเลี้ยวมันกลายเป็น ห้าจุดสองใช่
ครับผม ก็แลกกันฮะขับสนุกนะครับช่วงล่างดีแน่นหนึบขึ้นนะครับแต่แลกมาด้วยอัตราบริโภคอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ลดลงมานิดเดียวเองนะครับผม
ใช่ก็เรียกว่าน่าจะถูกใจนะฮะสำหรับคนที่กำลังมองหารถไซส์
นะ ลองดู
compact
ครับ
ในรุ่นของซีดานที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะ
อ่า
ในวันนี้โตโยต้าเขาบอกว่าเขามีรถที่เป็นไฮบริดที่เขาเรียกว่า
อืม
เอช อี วี เนี่ย
ครับ
ครบทุก segment แล้ว
ครบทุกลายแล้วอ่า
นะฮะตั้งแต่ segment ที่เป็นตัว C หรือว่า D ข้างบน
ครับ ครับผม
นะครับก็มีแล้ววันนี้ในรุ่นเล็ก ATIV จัดมาให้แล้วนะครับแต่ก็ยังมีทางเลือกให้อยู่
อ่า อีโคนะครับ ใช่ยังมี
คุณชอบแบบสันดาปแบบเดิมก็ยังมีฮะทั้ง
ยังมีอยู่
สี่ รุ่นแล้วก็เพิ่มเติมมาอีก
ครับ
สอง รุ่นนะฮะทั้ง เอช อี วี Premium แล้วก็ในส่วนของ
ครับ
จี อาร์
อ่า
เอช อี วีนะครับผม
ครับผม
แล้วก็นี่คือทั้งหมดเดี๋ยวเราก็ติดเรื่องของราคานะครับพอดี
นะ ครับผม
วันที่เราบันทึกเทปเนี่ยนะครับยังไม่เปิดราคานะเราจะขึ้นให้ดูเลย
อืม แต่เพื่อนๆรู้กันหมดแล้วนี่รู้ก่อนหน้าผมอีกนี่อยู่หน้าคลิปอยู่แล้วนะครับผมอ่ะอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนฮะ
ใช่ครับผม ครับผม
ในตัวของเครื่องยนต์สันดาปเขามีชุดแต่งด้วยนี่
ถูกต้องครับผม ได้ก็ชุดแต่งในวันนี้ฮะโตโยต้ามีการประกาศแล้วกันนะครับทุกคนในปี
ใช่ไหม อ่า ครับ
สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเรื่องของนโยบายการทำชุดแต่ง
อืม ครับ
ในรถแต่ละรุ่นคือที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
มันมีหลายชื่อ
หลากหลายชื่อเลย
จำได้ไหมที่เรามาเดินทางมาโตโยต้าโดยตลอด
เอ๊ะมันมาเรื่อยๆโอ้
มีชื่อเยอะมากๆนะฮะมีหลากหลายชื่อมากแต่วันนี้เขาจะใช้ชื่อใหม่นะครับ
สับสนเลย นะ ครับ
Carismo อ่า
สื่อสารในแบบเดียวกันหมดแล้ว
ใช่คือมันมาจากคำว่า
อืม
charisma จำได้ไหม
ครับผมอ่ะ
แล้วก็มี mobility มารวมกันเป็น
ครับ
Carismo ใช้คำนี้นะ
ครับผม
แล้วก็จะมีตัวพ่วงนิดนึงว่ามันเป็นสไตล์ไหน
อืม อ่า
อย่างวันนี้ที่เป็น ATIV
คาริโบดิส
เอช อี วีนะมันเป็น Carismo Drift นะครับ
อ่า อ่า
และอีกตัวหนึ่งคือ Sport Racing
ครับผม
ที่จะนำมาให้ดูกันทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็นชุดแต่งแท้โรงงานนะต้องบอกอย่างนี้แล้วก็ชูเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำโดยเฉพาะช่วยเรื่องของ
อ่า ครับผม
Aerodynamic เช่นกันครับผม
ครับ ทั้งหมดทั้งมวลแหละเพื่อนๆอยากได้ชุดไหนเนี่ยก็เอาไปใส่ได้หมดแหละน่าใช่อ่ะราคา
เราก็มีราคามาฝากกันสักเล็กน้อย อ่ะชุดแต่งเราเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อู้หูย
นะครับในชุดที่เป็น Carismo ที่บอกว่าเป็น
ครับ
Drift
อืม
นะส่วนอีกชุดหนึ่งเนี่ยที่เป็น Sport
สปอร์ต
Racing เนี่ยตัวนั้นก็ราคาเพิ่มขึ้นมาหน่อยเป็น
ครับ ครับ
สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท
ถ้าเพื่อนๆอยากได้พร้อมชุดแต่งก็ add on กันเข้าไปนะครับนะนะ
ครับผม ใช่
สวยงามกันไปออกมารวมผ่อนไปง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปเพียงเท่านี้กับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Toyota นะครับ New Yaris ativ เอช อี วี ครับ
ได้ข่าวว่าเตรียมตัวไปลองขับเรียบร้อย จะกลับมารายงานผลเร็วๆนี้ใช่ไหมครับ
แน่นอน ถูกต้องครับเดี๋ยวได้รู้กันว่ามันขับดีขนาดไหนบนถนนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ